ด่วน แม่ชีศันสนีย์เสียชีวิตแล้ว แถลงการณ์ฉบับที่สองแจ้งข่าวการคืนสู่ธรรมชาติของท่านแม่ชีศันสนีย์เสถียรสุตผู้ก่อตั้งเสถียรธรรมสถานจากที่ท่านแม่ชีศันสนีย์เสถียรสุตป่วยเป็นโรคมะเร็งกระเพาะอาหารและเข้ารับการรักษาตั้งแต่พ.ศ. สองห้าหกศูนย์ โดยมีอาการดีขึ้นในช่วงปีแรกและตรวจพบก้อนมะเร็งอีกครั้งในกลางปี สองห้าหกสาม และเข้ารับการรักษาโดยคณะแพทย์อย่างเต็มความสามารถกระทั่งวันที่ สาม ธันวาคม พ.ศ. สองห้าหกสี่ พบว่าอาการไม่ปกติอ่อนเพลียมากคณะผู้ดูแลจึงพาท่านเข้ารับการรักษาอีกครั้งคณะแพทย์พบว่าก้อนมะเร็งได้ขยายขนาดและลุกลามอย่างมากผู้ดูแลจึงตัดสินใจพาท่านกลับมาพำนักที่เสถียรธรรมสถานตามปณิธานของท่านในวันที่ หก ธันวาคม และคืนสู่ธรรมชาติอย่างสงบในวันที่ เจ็ด ธันวาคม พ.ศ. สองห้าหกสี่ เวลา สิบแปดจุดสองสาม น.สิริอายุ หกสิบแปด ปี หนึ่ง เดือน เจ็ด วัน และนับเป็น สี่สิบเอ็ด พรรษาบนมรรคาแห่งการตื่นเสถียรธรรมสถานและคณะศิษยานุศิษย์จึงขอประกาศแจ้งข่าวการคืนสู่ธรรมชาติของท่านแม่ชีศันสนีย์เสถียรสุตให้ได้ทราบโดยทั่วกันด้วยความอาลัยยิ่งสำหรับกำหนดการอื่นๆจะได้แจ้งให้ทราบในวันถัดไปครับขอแสดงความเสียใจกับการจากไปครั้งนี้ด้วยครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ